นิยายเรื่อง คนของข้าคือจอมมารไร้ใจ เขียนโดยฉินลู่เจีย ให้เสียงโดยสวนี ก่อนจะไปฟังนิยาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่องนักเขียนบ้านนาด้วยนะคะ ตอนที่ 20 ความร้อนรุ่มจากภายใน เขากำลังยกมือขึ้น ป้องหูทั้งสองข้าง กลิ้งเกลือกกับพื้น สีหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวดทรมานแสนสาหัส ซ้ำร้าย กู่ฉินพิฆาตยังตกอยู่ไม่ไกลนั้น ช่างน่าเวทนานัก สภาพของเขาช่างแตกต่างจากบุรุษเซียนผู้สง่างามดุจเทพบุตรที่เคยเห็นในวันแรกที่พบกันอย่างสิ้นเชิง เพียงเห็นคนชั่วช้าบังอาจทำร้ายคนของเขา ในตาดำสนิทก็แปลเปลี่ยนเป็นแดงจ้า ดวงหน้าบิดเบี้ยวขึงโกรธ มือทั้งสองกำเข้าหากันแน่นโดยไม่รู้ตัว พุ่งกายเข้าหาจัวเฉิน ชกหมัดออกไป ก็เกิดลูกไฟ พุ่งเข้าเผาขลุ่ยและมือคู่ต่อสู้ มือขวาประมุขพรรคหวันซาร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะล่าถอยไป คล้อยหลังจัวเฉิน อูเหรินชวน ก็ค่อยๆลดมือลง สูดลมหายใจเข้าออกช้าลึก สัมผัสได้ถึงพลังปราณร้อนแรง พลุ่งพล่านในกาย จนยากจะควบคุม ความร้อนจากภายใน พาให้เหงื่อเม็ดใหญ่ ผุดพรายขึ้นเต็มหน้า เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง หลัวเซียนหยัดกายลุกขึ้น แทนที่จะห่วงกูฉินของตนเอง กลับห่วงคนตรงหน้ามากกว่า ข้าไม่เป็นไร ถอยไป ข้าไม่อยากทำร้ายเจ้า ประมุขน้อยหนุ่มกำมือแน่น จนมือทั้งสองสั่นระริก อย่างยากจะควบคุมความร้อนรุ่มจากภายในได้ ทางเดียวที่จะคลายความร้อนได้ คงต้องใช้น้ำ บอกตนเองแล้ว ประมุขน้อยหนุ่มก็ออกวิ่งไปข้างหน้า โชคยังดีที่ไม่ไกลจากโรงเตี๊ยมมีแม่น้ำไหลผ่าน เมื่อมาถึงท่าน้ำ ประมุขน้อยหนุ่มก็ไม่รอช้า ถอดเสื้อออก แล้วกระโจนลงไปในน้ำทันที เมื่อร่างกายสัมผัสกับความเย็นของน้ำ ความร้อนรุ่มจากภายในก็ค่อยๆคลายลง มองขึ้นไปบนท่าน้ำ ก็พบว่าหลัวเซียนกำลังตามมา แม้จะประคองตนเองแทบไม่ไหว แต่ก็ยังฝืนทนความเจ็บปวดเดินตามมาอีก ตามมาทำไม เจ้าควรจะห่วงตนเองก่อนจะมาห่วงข้าไม่ใช่หรือไง ข้าไม่เป็นไร บุรุษเซียนตอบเสียงแผ่ว หย่อนกายลงนั่ง ตรงพื้นท่าน้ำ วาดพลิกฝ่ามือโคจรพลังปราณ คลายความเจ็บปวด แม้จะอ่อนแรงอยู่บ้าง แต่ความเจ็บปวดก็คลายลงแล้ว เจ้าจัดการกับกลุ่มคนชุดดำพวกนั้นยังไง ตอนแรกก็ใช้คาถาในคัมภีร์นั่น แต่ตอนจัดการกับคนที่ทำร้ายเจ้า ข้าเองก็ไม่รู้ว่าเหตุใดจึงใช้พลังเพลิงจัดการเขาได้ แสดงว่าเจ้าใช้พลังปราณที่มีได้แล้ว แต่ยังควบคุมมันไม่ได้ คงงั้นข้าถึงต้องมาแช่น้ำคลายร้อนอยู่นี่ไง มันร้อนเหมือนร่างจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆไม่เคยมีใครบอกเจ้าหรือว่าต้องควบคุมพลังปราณในกายเจ้าอย่างไร อูเหรินชวนส่ายหน้าช้าๆแทนคำตอบ ตอนข้าฝึกควบคุมพลังปราณวารีในกาย ท่านอาจารย์ให้ข้าฝึกสมาธิควบคุมมัน ท่านให้ข้าไปนั่งอยู่ที่ริมน้ำตก จ้องมองมันแต่เช้าจรดค่ำจนกว่าจะใช้สมาธิควบคุมสายน้ำให้ก่อตัวขึ้นเป็นลูกคลื่นเป็นรูปลักษณ์ต่างๆได้ดั่งใจ ถ้างั้นข้าคงต้องนั่งจ้องกองไฟหัดใช้สมาธิควบคุมมันสินะ คงเป็นเช่นนั้น เจ้าหายร้อนหรือยัง ขึ้นมาก่อนเถอะ เดี๋ยวจะไม่สบาย ได้ ข้าจะขึ้นไปแล้วนะ ประมุขน้อยหนุ่มกำลังจะขึ้นจากน้ำ แต่แล้วก็ต้องทำหน้าเหยเกโวยวายลั่น เป็นอะไร ทำเอาคนบนฝั่งพลอยหน้าตาตื่นตามไปด้วย ไม่รู้อะไร เข้าไปในกางเกงข้านะสิ ว่าพลางทำท่าทำทางล้วงลงไปในกางเกงตนเอง รีบขึ้นมา เดี๋ยวข้าดูให้ อูเหรินชวนลอบยิ้มในใจ เห็นอีกฝ่ายหลงกลแล้ว จึงรีบขึ้นบันไดท่าน้ำมา ข้าหาไม่เจอเลย มาช่วยดูหน่อย หลัวเซียนหน้าแดง แม้จะเป็นบุรุษ แต่ก็ไม่เคยล่วงเกินศิษย์พี่ศิษย์น้องร่วมสำนักมาก่อน จึงช่างใจอยู่ครู่ ไม่กล้าช่วยสักที เอ้า ยืนนิ่งอยู่ทำไม มันจะถึงเป้าข้าอยู่แล้วเนี่ย เร็วเข้า ประมุขน้อยหนุ่มทำท่ากระโดดโลดเต้น ขณะที่บุรุษเซียนมือไม้สั่น ขณะสอดมือลงกับหัวกางเกงอีกฝ่าย พอพอไม่ต้องหาแล้ว ข้าล้อเล่น อยากรู้นักว่าเจ้าจะทำยังไง เจ้า เจอคนขี้เล่น แกล้งเข้าให้ บุรุษเซียนก็นึกฉุน คว้าไม้ไผ่มาไว้ในมือ ลุกขึ้นเดินได้ ก็เดินฉับๆ กลับมาหน้าตาเฉย เป็นอะไร โกรธหรือไง หรือว่าเสียดาย เสียดายอะไร ก็เสียดายที่ไม่ได้จับพญาช้างสารของข้านะสิ เจ้าเกิดในตระกูลเซียนชั้นสูง คงไม่เคยมีใครหยอกเจ้าแบบนี้สินะ ใช่ หลัวเซียนพยักหน้ารับ จริงอย่างที่เขาว่านั่นละ ใครเลยจะกล้าเล่นหัวกับว่าที่ประมุขเผ่าเซียน แค่เห็นว่าหลัวเซียนเดินผ่านมา ก็ต้องแสดงการคารวะ แล้วเดินตัวรีบเลี่ยงไปทางอื่น ยิ่งเขาเติบโตขึ้น สำนักเซียนรับศิษย์รุ่นใหม่ เขาก็กลายเป็นอาจารย์ไปโดยปริยาย ใครเลยจะกล้าหยอกเล่นกับอาจารย์กันเล่า รีบกลับเถอะ ข้าง่วงแล้ว อูเหรินชวน ยกมือขึ้นปิดปากหาวอด เร่งฝีเท้านำอีกฝ่าย กลับมายังโรงเตี๊ยม ไม่แม้แต่จะหันกลับไปมองว่าเขาจะเดินตามมาทันหรือไม่ เมื่อไม่มีธุระอะไรแล้ว ใหญ่ต้องสนใจคนที่ใจไม่เคยนับว่าเป็นสหายอีกเล่า ณหอคณิกาอันโอ่อ่าหรูหราแห่งหนึ่ง กลางเมืองกุ้ยหลิน เหมยวี่เหนียง ประมุขหอกำลังส่งแขกคนสุดท้าย กลับออกจากหอไป แล้วมาหาข้าอีกนะเจ้าคะคุณชาย เหมยเหลียนหัว ผู้ทำหน้าที่ต้อนรับลูกค้า ยอบกายคารวะ รอกระทั่งคุณชายผู้นั้นก้าวขึ้นรถม้าไปแล้ว จึงสั่งให้คนปิดประตูใหญ่ ในเวลาเดียวกันนั่นเอง ชายชุดดำผู้หนึ่ง ก็ปลิวกายเข้ามาทางหน้าต่างที่ถูกเปิดทิ้งไว้ ว่าอย่างไร คนของสำนักหวันซาทำงานสำเร็จหรือไม่ ไม่สำเร็จขอรับ เด็กหนุ่มผู้นั้น มีพลังปราณแก่กล้านัก เพียงคนของสำนักหวันซาเข้าใกล้ ก็ถูกเขาใช้พลังอัคคีทำร้าย แม้แต่จัวเฉินที่ว่าเก่งกาจก็ยังพ่ายแพ้ แต่ก็ใช่ว่าจะสูญเปล่าเสียทีเดียว หมายความว่าอย่างไร เหมยวี่เหนียงยังคงไม่คลายความสงสัย นึกไม่ถึงเลยว่าในยุทธภพจะยังมีเด็กหนุ่มฝีมือร้ายกาจเหนือมนุษย์ปรากฏตัวขึ้น ท่านจัวเฉินรู้มาว่านักพรตเฒ่านั่นได้ให้เด็กหนุ่มผู้นั้นท่องจำคัมภีร์มหาเวทไว้แล้ว ก่อนจะเผาคัมภีร์ทิ้งไป ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องจับตัวเจ้าเด็กนั่นมาให้ได้ ให้มันคัดคัมภีร์มหาเวทออกมาเสียก่อน แล้วจึงจัดการมันซะ ประมุขหอจะให้ข้าทำอย่างไรดีเจ้าคะ ตอนข้าให้คนไปสืบความที่โรงเตี๊ยมนอกเมือง ได้ยินว่าคุณชายที่มากับเด็กนั่นเล่นกูฉินได้ไพเราะนัก ข้าจะเชิญเขามาที่นี่ รับรองว่าเจ้าเด็กนั่นจะต้องตามมาอย่างแน่นอน เพียงเท่านี้เราก็ได้ตัวมันมาโดยง่ายแล้ว เหมยวี่เหนียงทอดสายตาไปเบื้องหน้าอย่างไร้จุดหมาย ในตาทั้งคู่ทอประกายเจิดจ้าขึ้นมาวูบหนึ่งก่อนจางหาย บุรุษหน้าโง่พวกนั้นก็ดีแต่ใช้กำลังจะชิงตัวเจ้าเด็กนั่นมาได้อย่างไร คอยดูฝีมือนางก็แล้วกัน นางจะใช้ร้อยเล่ห์มารยา หลอกลวงให้ได้คัมภีร์มหาเวทมาไว้ในมือโดยง่ายทีเดียว หากเมื่อใดนางได้คัมภีร์มหาเวทมาไว้ในมือแล้วแล้วก็ ยุทธภพจะต้องตกอยู่ในมือสตรีเช่นนาง และพรรคเหมยลี่อย่างแน่นอน รุ่งเช้า ขณะกำลังก้าวนำหลัวเซียนลงบันไดมา ยังไม่ทันจะพ้นบันไดขั้นสุดท้ายด้วยซ้ำ เสี่ยวเอ้อก็ปรี่เข้ามาหา พร้อมกับจดหมายฉบับหนึ่งในมือ คุณชาย มีจดหมายส่งมาถึงท่านขอรับ ขอบใจ ประมุขน้อยหนุ่ม รับจดหมายฉบับนั้นมาเปิดอ่าน แล้วก็แทบไม่อยากจะเชื่อกับข้อความที่เพิ่งผ่านสายตาไป บุรุษเซียนชะงักฝีเท้า เบื้องหลังประมุขน้อยหนุ่ม ขอเชิญร่วมเป็นแขกพิเศษ จิบน้ำชา ดีดฉิน ที่หอเหมยลี่ จิ้งเทียน แสดงว่าเมื่อวานจะต้องมีคนชื่นชอบทำนองฉินที่เจ้าเล่นแน่ๆ ลาภลอยแท้ๆเลย วันนี้เราต้องมีเงินเข้ากระเป๋าอย่างแน่นอน แต่ข้าว่ามันไม่ชอบมาพากลนะ เราไม่รู้จักคนของหอเหมยลี่ เหตุใดจึงได้รับเชิญไปเป็นแขกพิเศษด้วยเล่า เห็นบุรุษเซียนเอาแต่หน้านิ้วคิ้วขมวดแล้ว ประมุขน้อยหนุ่มก็ถอนหายใจหนักๆ เจ้าคิดมากเกินไปแล้ว บางทีพวกเขาอาจจะอยากเชิญเจ้าไปดีดฉินให้แขกฟัง ไม่แน่นะ หากเขาชอบใจ เจ้าอาจจะได้รับจ้างดีดฉินที่นี่ไปเรื่อยๆก็ได้ เช่นนั้นก็ลองไปดู